สวัสดีชาวแฟนบอลทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้นอริชพบกับแบล็คเบิร์นแข่งเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีต้องยอมรับว่าการเผชิญหน้าของทั้งคู่ดูไม่ยากเหมือนที่คิดไว้ เพราะเจ้าบ้านนอริชเหนือกว่าหน่อยๆในเรื่องความมั่นใจ ด้วยการคว้าชัย สามจาก ห้า หนท้ายในลีกเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ซึ่งถือว่ากู้ศรัทธาหลังปราชัยยับยับมาก่อนหน้านี้ ด้านการผลิตสกอร์ก็หายห่วงกดไป เจ็ด เม็ดตลอดช่วงเวลาดังกล่าว นั้นทำให้แต้มกลับมาไล่จี้เชฟยูรองฝูงเพียง หก คะแนนเท่านั้น จริงอยู่ที่แบล็คเบิร์นก็คุณภาพดีแทบไม่ต่างกัน แต่ด้วยความฝืดต่ำกว่ามาตรฐานของเบนจามิน เบเรนตัน ดีอาร์ตส่งผลให้การผลิตสกอร์น้อยกว่าที่ตั้งเป้าไว้พอสมควร ขณะเดียวกันเกมรับก็จัดว่าแย่หลังพาทีมแพ้ สามจาก สี่ หนท้ายในลีกชนะไป หนึ่ง และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ แปด แมตช์อีกด้วย นอกจากนี้สถิติการพบกัน แปด ครั้งตลอดรวมๆ สิบ ปี ก็ไม่เคยเอาชนะคู่แข่งในรายนี้ได้เลยราวแพ้ทาง เสมอไป สอง แพ้ไป หก ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเกรดกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ฝั่งต่อนอริชรับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ